เอาเปิดภาพมาก็ พาเดินลงป่าเห็ดวันนี้ พาเที่ยวป่า เที่ยวป่าธรรมชาติ เที่ยวป่าธรรมชาติบ้านเฮา พาเที่ยวป่า เขาเก็บเห็ดแถวนี้ เที่ยวป่าธรรมชาติบ้านเรา เดินป่า เดินป่าพาชมธรรมชาติแถวบ้านเฮา เดินป่าพาชมธรรมชาติแถวบ้านเรา อ๋อ มันก็เขาหาเก็บเห็ดแถวนี้มีบ่ พาเดินป่า เอาชมต้นปลวกใหญ่พี่น้อง ต้นปลวกใหญ่ ต้นปลวกใหญ่ พาย่างป่า เดินป่า เดินป่าเห็ด โอ้ มีเห็ดฤาษี เห็ดฤาษี ฝนตกน้ำท่วมหมดขึ้น เดินป่า พาชมธรรมชาติ เห็ดฤาษี เคยเห็นบ่พี่น้อง เห็ดฤาษี บักใหญ่นี่ พาย่างป่า ป่าต้องพาชมธรรมชาติบ้านเรา เดินป่า เดินป่าเห็ด อันนี้ โอ้ มีฮอดดอก พาย่างป่าเห็ดพี่น้อง ย่างป่าเห็ด พาเที่ยว พาเที่ยวป่า ดอกไม้จะเข้าออกแล้ว มีดอกไม้ด้วย ป่าธรรมชาติน้ำท่วมหมดแล้ว น้ำท่วมป่า พาเดินป่าธรรมชาติบ้านเฮา เดินป่าธรรมชาติบ้านเรา ป่าสวยอยู่ ป่าสวยงามธรรมชาติ แต่เห็ดไม่มี เห็ดไม่มี อ้าว ตกมาก็เป็นป่ายูคา ป่ายูคา เดินป่ายูคาแล้วบัดคราวนี้ ชมดอกไม้สวยงาม ดอกไม้สวยงามธรรมชาติบ้านเรา ดอกไม้สวย ป่ายูคา ปลูกป่ายูคา เดินป่ายูคา สวยงาม ชมดอกไม้ ไม้สวย เดินป่าพาชมธรรมชาติบ้านเรา โอ้ หญ้า หญ้าหลายครับ เชือกขี้กระต่าย เชือกขี้กระต่าย เชือกขี้กระต่ายหลายครับพี่น้อง พาชมดอกไม้ ไม้ป่า เชือกขี้กระต่าย เชือกขี้กระต่าย อ้าว มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วย จะขอบคุณอย่างยิ่ง สาธุ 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 เจริญพร